ค่ะ ขอต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นการปฐมนิเทศชุดวิชา ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด การวิจัยทางการพยาบาล สถิติ เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูคำอธิบายชุดวิชา ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ ที่เราจะต้องเรียนกันเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของการศึกษากระบวนการวิจัยในงานพยาบาล ประเภทของการวิจัยเชิงปริมาณ เชิงคุณภาพ การออกแบบการวิจัย และการเลือกใช้สถิติในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ จริยธรรมในการทำวิจัยนะคะ ตลอดจนถึงการนำผลการวิจัยเนี่ยไปใช้นะคะ แล้วก็มีการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการวิจัยทางการพยาบาลค่ะ สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของการเขียนรายงานการวิจัยเพื่อการเผยแพร่นะคะ ดังนั้นวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยสามารถใช้ระเบียบวิธีวิจัยในการพยาบาล ทั้งในรูปแบบของเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพได้ นะคะ สามารถออกแบบการวิจัยทางการพยาบาลได้นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการทางสถิติเนี่ยในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูล ทั้งเชิงปริมาณและก็เชิงคุณภาพ นะคะ แล้วก็สามารถใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเพื่อการวิจัยทางการพยาบาลได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ขั้นตอนอีกขั้นตอนซึ่งอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเราศึกษาระบบ การวิจัยทั้งหมดแล้วเนี่ย เรื่องนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เรื่องของการเขียนรายงานการวิจัยเพื่อการเผยแพร่นะคะ สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่จะต้องติดตัวนักศึกษาไปก็คือ คุณธรรมจริยธรรมในการทำวิจัย การนำผลงานวิจัยไปใช้นะคะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูปฏิทินการศึกษาชุดวิชา ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ ซึ่งอันนี้ครูก็จะยกตัวอย่างของภาคหนึ่งนะคะ ว่าเราจะมีเรื่องของการสัมมนาเข้มในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งการสัมมนาเข้มจะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยสามวัน นะคะ ก็จะเข้มข้นจริงๆนะคะ นักศึกษาต้องเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายนะคะ เพราะว่าเราอาจจะต้องอยู่กันจนถึงสี่ทุ่มนะคะ ในบางวัน แล้วก็การการสัมมนาเสริมครั้งที่สองเนี่ยก็จะหลังจากสัมมนาเข้มหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็จะมีติวเข้ม อันนี้ไม่ใช่เป็น requirement แต่ว่าถ้านักศึกษาเนี่ยต้องการที่ว่าจะให้มีการติวนะคะ ทีมอาจารย์เนี่ยก็จะจัดติวให้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งเดือนหลังจากนั้น แล้วก็จะมีสัมมนาเสริมครั้งที่สองในเดือนถัดมานะคะ แล้วก็การสอบไล่ก็จะเป็นในช่วงถ้าเป็นภาค การศึกษาที่หนึ่งก็จะเป็นช่วงเดือนมกราคม แล้วก็ผลการสอบไล่นักศึกษาก็จะทราบตอนเดือนมีนาคมค่ะ ค่ะสำหรับสื่อการสอนในชุดวิชา ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ ก็จะมีในเรื่องของประมวลสาระชุดวิชานะคะ ก็จะมีตั้งแต่หน่วยที่ หนึ่ง ถึงหน่วยที่ สิบห้า นะคะ มีทั้งหมด สาม เล่ม นะคะ ทั้งนี้นักศึกษาก็จะต้องศึกษาคู่ไปกับแนวการศึกษาชุดวิชา ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมที่เราจะจัดทั้งสัมมนาเสริมสัมมนาเข้มเนี่ยนะคะ ก็จะมีแผนกิจกรรมนะคะสำหรับให้นักศึกษาเนี่ยได้ศึกษาก่อนที่จะมาเข้าร่วมสัมมนานะคะ แล้วเมื่อเข้าสัมมนาก็จะมีเรื่องของ handout นะคะในการที่จะแจกพวกเราเวลาที่เราเอ่อไม่ว่าจะเป็นการเรียนในห้องเรียน หรือว่าเป็นการปฏิบัติในห้องคอมพิวเตอร์นะคะ นอกจากสื่อเอ่อเรื่องของเอกสารแล้วนะคะ เรายังมีคลิปนะคะที่จะแขวนไว้นะคะใน ออนไลน์นะคะ เป็นการบรรยายของอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรมณีนะคะ รองศาสตราจารย์วิไลนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริชาตินะคะ ทั้งนี้ก็จะแขวนให้นักศึกษาไว้ศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ทบทวนได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะใน e-learning ที่พวกจะเปิดให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยสามารถเข้าเรียนรู้ได้ หรือมีข่าวสารอะไรที่เราสงสัยหรือครูจะแจ้งเนี่ยนะคะ เราจะเข้าไปใช้ e-learning ได้ ตรงนั้นจะมีโมดูลนะคะในเรื่องของการศึกษาเพื่อให้นักศึกษาได้ทบทวนเนี่ยนะคะ หลักการต่างๆที่สำคัญสำคัญก็จะมีอยู่ สิบ โมดูลนะคะ นักศึกษาก็สามารถเข้าไปทบทวน บทเรียนการเรียนได้จาก e-learning ได้นะคะ หน่วยนี่จะมีทั้งหมด สิบห้า หน่วยนะคะ ครูจะไม่ขอชี้แจงรายละเอียดตรงนี้นะคะ แต่พวกเราจะเห็นได้จากในสื่อการสอนอยู่ ในสื่ออยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นทั้งในเรื่องของความรู้ทั่วไป นะคะ หมวดหนึ่ง แล้วก็เรื่องของการ กระบวนการวิจัย แล้วก็เรื่องของการวิจัยเชิงปริมาณ แล้วก็เชิงคุณภาพค่ะ ทั้งหมดก็จะ อยู่ในทั้ง สิบห้า หน่วยนะคะ ซึ่งพวกเราก็จะได้รับหนังสือ อย่างที่ครูแจ้งไว้ตั้งแต่ต้น นะคะ วิธีการศึกษานะคะ เพื่อที่จะให้การเรียนประสบผลสำเร็จนะคะ การศึกษาของเราจะยาวนานถึง สิบแปด สัปดาห์นะคะ แล้วก่อนสอบ สอง สัปดาห์เนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนควรจะอ่านหน่วยมาทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็เตรียมในการที่จะทบทวนแล้วก็ทำสอบ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แต่ละสัปดาห์เนี่ยถ้านักเรียนจัดได้เนี่ยสามารถจะอ่านหน่วยละ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นอกจากเราไปศึกษาในโมดูลต่างๆจาก e-learning แล้วนะคะ ส่วนการทำงานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วนักศึกษาจะสามารถใช้เวลาทำได้ สอง สัปดาห์นะคะ สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในการที่จะ เตรียมงานมาเพื่อที่จะทำการสัมมนา นะคะ แล้วทุกครั้งเนี่ยครูก็จะแนะนำให้พวกเราเนี่ยทำแผนนะคะสำหรับการตารางกิจกรรมในชุดวิชานี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงของการสัมมนาต่างๆ การเตรียมรายงานนะคะ เพื่อที่จะสอดคล้องกับบทเรียนที่เราจะอ่านก่อนที่จะเข้ามาสัมมนานะคะ เพราะฉะนั้นตารางกิจกรรมก็สำคัญมากนะคะ ส่วนถ้าวันใกล้ที่จะสัมมนาเนี่ยในเรื่องของการจองที่พักวางแผนเดินทางนะคะ เราก็จะต้องประสานติดต่อกับอาคารสัมมนาของมสธ.นะคะ แล้วก็เรื่องของการแลกเวรยามในการลางานนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องเป็นการเตรียมความพร้อมของนักศึกษาเช่นกันค่ะ นะคะ ส่วนการดำเนินการศึกษานะคะ ในเรื่องของการศึกษาแผนกิจกรรมซึ่งสำคัญมาก นักศึกษาจะต้องอ่านให้เข้าใจนะคะ ว่าเราจะมีงานอะไรบ้างที่จะต้องใช้เวลาที่เราจะมาสัมมนาเสริมและสัมมนาเข้มนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายทั้งสามชิ้นนะคะ ก็จะเป็น จะแจ้งในรายละเอียดทั้งหมดในแผนกิจกรรมนะคะ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง แต่จะมีทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วถ้าเป็นรายงานเนี่ย ครูก็จะขอให้เป็นการพิมพ์นะคะ ด้วยฟอนต์อังสนานิวไซส์สิบหกนะคะ แล้วก็ พิมพ์ใส่ เอ สี่ เข้าเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนรายละเอียดการเขียนปก การทำบรรณานุกรมหรืออะไรเนี่ย จะอยู่รายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในแผนกิจกรรมนะคะ ทุกครั้งนักศึกษาจะต้องเตรียม PowerPoint นะคะ เพื่อที่จะนำเสนอแล้วก็ Present ในห้องนะคะ ให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทั้งอาจารย์แล้วก็เพื่อนที่เข้าร่วมสัมมนานะคะ แล้วเวลาที่เราส่งรายงานครูขอส่งล่วงหน้าก่อนนะคะ โดยส่งให้อาจารย์หนึ่งชุดนะคะ แล้วก็นักศึกษาเก็บไว้ตัวเองหนึ่งชุด นะคะ ส่วนของการสัมมนาเสริมครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะ จะต้องส่งรายงานนะคะ ชิ้น ชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองมาก่อนใช่ไหมคะ แล้วพอก่อนเข้าสัมมนาเสริมครั้งที่สองเนี่ย จะเป็นรายงานชิ้นที่สามคือชิ้นสุดท้ายนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องส่งส่งล่วงหน้าก่อนหนึ่งสัปดาห์เช่นกันค่ะ นะคะ อันนี้ครูให้ดูนะคะในเรื่องของรายละเอียด ซึ่งจะอยู่ในแผนกิจกรรมทั้งหมดอยู่แล้ว ในเรื่องของการสัมมนาเข้มทั้งสามวันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทบทวนนะคะ การบรรยายสถิติซะส่วนใหญ่นะคะ สถิติซึ่งเราจะต้องจำเป็นต้องใช้ในงานวิจัยของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของทั้งสถิติเชิงพรรณนา แล้วก็เชิงอนุมาน นะคะ ในวันแรกจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ ตอนบ่ายตอนหลังจากช่วงห้าโมงเย็นเนี่ย ก็จะเป็นการฝึกการใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะขอแนะนำว่าถ้านักศึกษาคนไหนเนี่ยสามารถมีโอกาสที่จะไป attend ไปศึกษามาก่อน จะทำให้ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยง่ายและเข้าใจง่าย เอ่อ เข้าใจได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนวันที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ ในกลุ่มในคลาสเรียนเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายเรื่องของสถิติที่เราจะใช้นะคะ มีกี่ประเภทนะคะ ต่อเนื่องจากในช่วงของวันแรก พอตอนเย็นเช่นกันนะคะ ตอนเย็นก็จะเป็นเรื่องของการ ปฏิบัติการห้องคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะที่ครูบอกให้พวกเราเตรียมร่างกายมาให้พร้อม เพราะเราอาจจะต้องใช้เวลาในห้องนานถึง สามถึงสี่ ทุ่มนะคะ เพื่อที่จะปฏิบัติการเอ่อเรียนรู้เกี่ยวกับสถิติต่างๆนะคะ ว่าจะใช้อย่างไร นะคะ ส่วนในวันสุดท้ายนะคะ เราก็จะเป็นเรื่องของการบรรยายนะคะ ในวันสุดท้ายจะไม่มีเรื่องของห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็จะจบในเรื่องของสัมมนาเข้มวันแรกที่เวลา สี่โมงเย็นนะคะ สี่โมงเย็นถึง สี่โมงครึ่งค่ะ นะคะ อันนี้งานที่มอบหมาย สาม ชิ้นนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็คงจะต้องเอ่อเตรียมการในส่วนนี้ด้วย ชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สองเนี่ยจะเข้าใช้ในช่วงของสัมมนาครั้งที่หนึ่งนะคะ ชิ้นที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของการวิจารณ์งานวิจัยนะคะ แล้วก็ทุกคนจะต้องเตรียมไว้หนึ่งเรื่องในการที่จะวิจารณ์งานวิจัย นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะสัมมนาครั้งที่หนึ่งจะมีสองวัน อีกวันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่นักศึกษาเนี่ยออกแบบการวิจัยมาเรียบร้อยละ แล้วก็เอามาคุยมาแลกเปลี่ยนนะคะ รับฟังข้อเสนอแนะจากอาจารย์และเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นงานสองชิ้นในสัมมนาครั้งที่หนึ่ง ส่วนสัมมนาครั้งที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ การฝึกการทำ แบบฝึกหัดนะคะ โดยใช้สถิติต่างๆ จะมีทั้งหมดประมาณ เก้าถึงสิบ ข้อนะคะ อันนี้แล้วแต่ นะคะ เก้าถึงสิบ ข้อนี้นักศึกษาทำรายงานจะต้องทำทุกข้อนะคะ ใน เก้าถึงสิบ ข้อ แต่วันที่มาสัมมนานะคะ ก็จะเป็นว่าให้นักศึกษา present คนละข้อ นะคะ แล้วเพื่อนก็ร่วมฟัง แล้วก็สามารถให้คำแนะนำ แล้วก็ พูดคุยกันได้นะคะ ว่าเป็นสถิติที่เหมาะสมในการเลือกใช้ไหมนะคะ ก็ทั้งหมดงานสามชิ้นก็จะมีตามที่ครูได้แจ้งมานะคะ เรื่องงานวิจารณ์งานวิจัยเนี่ย ส่วนใหญ่ครูจะเป็นคนกำหนดให้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเรื่องต่างๆที่ครูเอามาให้วิจารณ์ ซึ่งก็จะมีประมาณห้าเรื่องนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ จะมอบหมายให้แต่ละคนนะคะ ไปวิจารณ์ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็มาคุยกัน นะคะ ส่วนในเรื่องของการออกแบบงานวิจัย ซึ่งเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยนะคะ ครูจะเขียนรายละเอียดทั้งหมดไว้ในแผนกิจกรรมนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของขั้นตอนการทำวิจัยนะคะ ตั้งแต่เรื่องชื่อเรื่อง ความเป็นมาความสำคัญของปัญหา วัตถุประสงค์การทำวิจัย สมมุติฐานถ้ามีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเชิงปริมาณ เราจะเอ่อเราจะต้องมีสมมุติฐานการวิจัยนะคะ แล้วก็เรื่องการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็คือเรื่องของวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ ส่วนในเรื่องของการสัมมนาเสริมครั้งที่หนึ่ง อันนี้คือโปรแกรมที่ครูพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะว่า ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราจะมีเรื่องของงานชิ้นที่หนึ่งและงานชิ้นที่สองนะคะก็จะใช้เวลาทั้งหมดสองวันนะคะไม่มีโปรแกรมปฏิบัติการในห้องคอมพิวเตอร์นะคะจะเป็นเรื่องของการนำเสนอการ sharing ล้วนๆค่ะ นะคะส่วนงานชิ้นที่สามนะคะสถิติทั้งหมดเนี่ยสิบถึงสิบเอ็ดข้อเอ่อเก้าถึงสิบข้อเนี่ยนะคะหรือบางบางครั้งเนี่ยอาจจะมีสิบเอ็ดข้อนะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นข้อที่ง่ายๆแล้วอยากให้นักเรียนฝึกเนี่ยมันก็จะเป็นเก้าถึงสิบเอ็ดข้อนะคะซึ่งจะต้องใช้ กระบวนการที่เราเรียนมาทั้งหมดในการที่จะดูว่าแต่ละข้อใช้สถิติอะไรในการที่จะวิเคราะห์ นะคะแล้วในเรื่องของ Data ทั้งหมด ครูจะเป็นคนเตรียมให้นะคะที่เราจะที่เราจะต้องเอาไปคิดไปวิเคราะห์แล้วก็ทำรายงานนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องมีในเรื่องของซอฟต์แวร์คือโปรแกรม เอส พี เอส เอส พี เอส เอส นะคะในการที่จะเตรียมในการวิเคราะห์นะคะแล้วก็ print out แนบมากับรายงานด้วยนะคะก็คือเน้นทุกคนต้องทำทุกข้อนะคะส่วนการนำเสนอก็จะเป็นคนละข้อค่ะ นะคะอันนี้คือการสัมมนาเสริมครั้งที่สองนะคะซึ่งก็จะเป็นเรื่องของเอ่องานชิ้นที่สามนะคะ เมื่อสักครู่ที่เป็นเรื่องของเอ่อการทำสถิติทั้งเก้าถึงสิบเอ็ดข้อนะคะ ค่ะ ก็ในเรื่องของการประเมินผลนะคะการประเมินผลเนี่ย รายงานทั้งสามชิ้นนะคะชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สองในสัมมนาเสริมเนี่ยจะเป็นฉบับละเจ็ดคะแนนนะคะส่วนชิ้นที่สามชิ้นสุดท้ายที่มีทั้งหมดเก้าถึงสิบเอ็ดข้อเนี่ยจะรวมแล้วคือสิบคะแนนนะคะส่วนคะแนนจากการสัมมนาเสริมก็จะเป็นครั้งละแปดคะแนนนะคะทั้งนี้รายละเอียดของการประเมินเนี่ยนักศึกษา ศึกษาได้จากแผนกิจกรรมนะคะว่าจะมีในเรื่องของประเด็นอะไรบ้างที่อาจารย์แต่ละกลุ่มเนี่ยจะจะประเมินแล้วก็ให้คะแนนนักศึกษานะคะ ส่วนการประเมินผลชุดวิชาภาพรวมนะคะการสัมมนาเสริมที่เราทำมาทั้งหมดจะเป็นสี่สิบคะแนนส่วนการสอบไล่นะคะจะเป็นหกสิบ หกสิบคะแนนนะคะโดยแบ่งเป็นในเรื่องของการ อัตนัยแบบสั้นเนี่ยห้า ห้าสิบคะแนนแล้วก็แบบยาวเนี่ยห้าสิบคะแนน เพียงแต่ว่าอัตนัยแบบสั้นเราจะมีจำนวนห้าข้อค่ะแล้วก็แบบยาวเนี่ยจะมีสองข้อนะคะ ค่ะเรื่องสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องเกณฑ์ตัดสินนะคะผลการสอบซึ่งนักศึกษาเนี่ยเป็น requirement ว่าทุกคนจะต้องเข้าร่วมในการสัมมนาให้ครบ ตั้งแต่สัมมนาเข้มนะคะสัมมนาเสริมครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะคะถึงจะสามารถเอ่อไม่สามารถผ่านการการสอบได้นะคะส่วนเกณฑ์การการให้คะแนนจะเป็นใช้เกณฑ์ในระดับสองนะคะซึ่งถ้าน้อยกว่าสี่สิบห้าเนี่ยก็จะถือว่าเป็น F นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ พวกเราทุกคนก็ต้องทำพยายามทำให้ผ่าน B อยู่แล้วนะคะก็ถ้าได้ C หรืออะไรสามารถรีเกรดได้ ค่ะ ในส่วนของการปฐมนิเทศชุดวิชานี้นะคะ ก็จะมีโดยคร่าวๆประมาณนี้นะคะ สามารถศึกษาได้เพิ่มเติมนะคะ จากแผนกิจกรรม ซึ่งครูจะแจกล่วงหน้าก่อนทุกครั้งที่เราจะสัมมนาเข้มค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพบกันในห้องเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ